วิธีสร้างสันจมูกโด่ง จมูกสวยไม่ต้องศัลยกรรม สำหรับสาวๆที่อยากดั้งจมูกโด่งขึ้นโดยไม่เจ็บไม่เสียเงิน การออกกำลังกายบนใบหน้าด้วยการนวดจมูกเป็นทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายและได้ผล และนิยมในต่างประเทศมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะการนวดและการออกกำลังกายจะช่วยให้กระดูกอ่อนและกล้ามเนื้อบริเวณจมูกแข็งแรงกระชับขึ้น ยังช่วยปรับทรงจมูกให้เข้ารูปชัดเจนมากขึ้นอีกด้วย มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน และทาครีมหรือโลชั่นที่คุณมี ท่าที่ 1 ใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้างไล้น้ำหนักบริเวณเหนือปีกจมูกกับสันจมูกขึ้นลง 10 ครั้ง ท่าที่ 2 ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางทั้งสองข้าง กดและดันจากโหนกแก้มด้านในขึ้นไปยังสันจมูก 20 ครั้ง ท่าที่ 3 ใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้าง กดหนักตรงหัวตาแล้วไล้ขึ้นไปยังหัวคิ้ว 10 ครั้ง ท่าที่ 4 ใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางทั้งสองข้าง กดหนักดันผิวข้างจมูกขึ้นไปยังสันจมูก 10 ครั้ง ท่าที่ 5 ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้บีบไล่จากข้างสันจมูกดึงขึ้น ทำ 20 วินาที เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำวันละ 1-2 ครั้งเป็นประจำนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ